วิธีการสร้างใบกำกับภาษีใน TRCLOUD นะครับ User สามารถสร้างได้หลายวิธี วิธีง่ายที่สุดก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างเอกสารใหม่ หลังจากนั้นมี 3 portion ที่เราต้องสนใจนะครับ portion แรกก็คือการมอบหมาย วิธีการสร้างใบกำกับภาษีใน TRCLOUD นะครับทำได้หลายวิธีนะฮะ วิธีที่ง่ายที่สุด User ก็มาที่ตรงนี้มุมขวานะครับ กดสร้างเอกสาร หลังจากนั้นก็มี 3 portion สำคัญนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นเรื่องการมอบหมายนะครับ ที่เราสามารถระบุ พนักงานแผนกโครงการได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะส่งผลกระทบ ต่อตัวงบการเงินนะครับ ประเด็นถัดมาก็คือส่วนที่ 2 เป็นส่วนที่เราสามารถระบุ ลูกค้าโดยเราค้นหาจากชื่อถนนชื่อ จังหวัดแล้วแต่ แล้วก็ส่วนที่ 3 ที่เป็นตัวที่เราสามารถใช้ในการระบุว่า SKU สินค้าไหนที่ถูกทำการขายนะครับ ก็จริงๆ basic มันมีประมาณนี้ แล้วระบบมันจะ auto generate ทำการบันทึกบัญชีใน Accountant ให้ ซึ่งการแปลงตรงนี้นะครับ ผ่านการคำนวณที่ใช้ ในการตั้งค่าในสูตรบัญชี ส่วนหลักๆของการสร้างวิธีแรกมีเท่านี้นะครับ อื่นๆมันจะเป็นรายละเอียดอย่างเช่น ตัวหักหน้าที่จ่ายเนี่ย ถ้าเรามีนะครับพอดีอันนี้ซื้อมาขายไป แต่สมมติถ้าเป็นบริการแล้วมีการชำระเงินตรงนี้การหักหน้าที่จ่ายเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะสามารถใส่จำนวนเงินหรือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเรามี attachment นะครับ เอกสารสัญญา เอกสารอะไรก็ตามที่อยากจะแนบเข้าไปในนี้เราก็สามารถใส่ รายละเอียดแบบนี้เข้าไปได้นะฮะ หลังจากที่เราทำการบันทึกข้อมูลทั้งหมดเสร็จนะครับ ก็กดบันทึกรายการ แล้วก็กดบันทึกไปนะครับ ตรงนี้ระบบก็จะแจ้งเตือนมาว่าของพอไม่พอนะครับ ถ้าเจอสินค้าที่ของไม่พออย่างเช่นอันนี้นะฮะ ก็จะ alert มาไม่ให้เราบันทึกนะครับ โดยการคำนวณว่าของพอไม่พอเนี่ย จริงๆจะคำนวณตามคลังสินค้าด้วยนะฮะ แต่เพื่อให้ อันนี้ดูง่ายเข้าผมลบอันนี้ไปนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกรายการ โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็อันนี้เป็นเอกสารฉบับ แรกที่เราเมื่อกี้สร้างไปนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะฮะ ผมอาจจะแปลงจาก เอกสารอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sale Order ใบแจ้งหนี้ หรือ Quotation จริงๆ วิธีการเหมือนกันหมดเลย ก็คือมาที่ต้นทางเอกสารนะครับ สมมติผมอยากแปลงใบเนี้ย ผมก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแปลงเป็น IV นะครับ แปลงเป็น invoice ระบบก็จะดึง Data ทั้งหมดมานะครับ เหมือนเดิมตรงนี้ถ้ามีการใส่ข้อมูลอยู่แล้ว ก็จะ fill in ไว้ให้นะครับ แล้วก็ user ที่ต้องทำก็คือมากดบันทึกรายการเท่านั้นเองนะฮะ พอกดบันทึกเสร็จปั๊บนะครับ ระบบก็จะสร้างรายการใหม่ขึ้นมาพร้อมกับบอกว่ามันลิงก์กับเอกสารใบไหน แล้วก็สามารถ กดเพื่อย้อนกลับไปดูเอกสารใบที่มันลิงก์ให้ด้วยได้